สวัสดีครับ ผมก็จะบอกวิธีการต่อกล้องนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับกับแบบสายแลนนะครับ เราจะต่อแบบนี้นะครับ ให้เสียบสายแลนเข้ากับเราเตอร์กับตัวกล้องนะครับ มันจะมีช่องเสียบอยู่นะครับ แล้วก็ต่อไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมาดูนะครับไฟมันก็จะกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้าไม่กระพริบแล้วก็กดรีเซ็ตก่อนปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับ กดไว้ สิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้นะปุ่มรีเซ็ตนะครับ กดไว้ก่อนเผื่อบางทีเราตั้งค่าไว้แล้วนะครับ เมื่อเรารีเซ็ตแล้วปุ๊บเครื่องมันก็จะ reboot ใหม่นะครับ เมื่อ reboot ใหม่ปุ๊บแล้วก็เข้าแอปนะครับ เมื่อเข้าแอปปุ๊บกดบวกข้างบนนะครับ กดบวกข้างบนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการเพิ่มกล้องนะครับ แล้วก็เลือกค้นหานะครับนำมาเลือกตามระบบ แลน นะครับ แล้วก็มันจะได้ยินเสียงนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะหมุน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 เพื่อค้นหาในระบบ แลน นะครับ ในระบบ แลน ก็คือตัวเราเตอร์เนี่ยจะถูกเสียบพร้อมกับตัวกล้องมันอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ นี่เจอแล้วนะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็ทำยังไงฮะ ก็มันก็จะขึ้นมาว่าเจอกล้องใหม่ มันจะตั้งชื่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะปรากฏภาพนะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันชื่อตั้งชื่อกล้องหนึ่งนะครับ ปรากฏภาพ ดูเห็นไหมฮะ เจอแล้วนะครับ เมื่อเจอเรียบร้อยแล้ว เรากดดูนิดนึงว่ามันเจอจริงไหมอ่า เจอจริงนะครับ เจอภาพจริง เราก็กดปรับแต่งมันนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้มัน connect Wi-Fi ละตอนนี้นะครับ เมื่อกี้มัน connect กับ LAN อยู่นะครับ สาย LAN อยู่ แล้วก็ค้นหา Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi เอ เอส Wi-Fi สาม บี บี อะไรก็ตามนะครับ Wi-Fi ก็คือจากเราเตอร์นั่นเองนะครับ เมื่อได้แล้วปุ๊บนะครับ เราก็ใส่รหัสนะครับ รหัสของ Wi-Fi คืออะไร ใส่ให้ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงมันก็ไม่เข้านะครับ เรียบร้อย confirm นะครับ มันบอกว่าถอดสายแลนออกได้เลยนะครับ พอถอดสายแลนออกแล้ว มันก็จะ reboot ใหม่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เครื่องจะ reboot ใหม่นะครับ เราก็จะรอสักครู่หนึ่งเพื่อให้เครื่องมัน reboot ใหม่ เมื่อเครื่องมัน reboot ใหม่แล้วปุ๊บ เราก็จะได้ภาพนะครับ ถ้ามัน reboot ใหม่แล้วยังไม่ได้ภาพแสดงว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้ได้ภาพแล้วเห็นไหมฮะ เราก็จะจับกล้องไปไหนก็ได้ละนะครับ นี่คือต่อสายแลน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็คือก่อระบบ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่นี้เองเห็นไหมครับ ง่ายไหมนะครับ หลักการก็คือเอาไปต่อสายแลนก่อนนะครับ พอมัน connect ได้แล้วปุ๊บก็ค่อยไปหา Wi-Fi นะครับ ไป search หา Wi-Fi นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะทำยังไงต่อ เราก็แชร์ให้คนอื่นนะครับ แชร์ด้วย คิว อาร์ code นะครับ ก็ copy คิว อาร์ code นี่แหละ ส่งให้คนอื่นเพื่อที่จะดูต่อนะครับ เพราะนั้นเครื่องเราจะเป็น master นะครับ เครื่องของเราจะเป็น master เครื่องคนอื่นจะเป็นเครื่องรอง เราจะทำแบบนี้กับทุกกล้องเลยครับ เราแกะกล้องออกมาเลย แล้วมาทำมาทำที่เราเตอร์เลยครับ มาทำที่เราเตอร์เลยเราเตอร์ที่เราติดใหม่อะครับ นะครับ เมื่อทำแล้วทดสอบก่อนนะว่าภาพมันมาจริง แล้วก็ไปติดตั้งที่เดิมนะครับ นะครับ รหัส Wi-Fi อย่าลืมนะครับ ต้องถูกต้องนะครับ ตอบแบบนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ